สวัสดีครับวันนี้ เอาเรือขึ้นมา บริการหน่อยบริการหมายถึงการ service ซ่อมบำรุงตรวจเช็ค ความเรียบร้อยก่อนจะออกทริป วันก่อนได้ออกทริปมาก็ ที่ปักคัน ที่พักคันเบ็ด ไม่พอแล้วเรามาออกมาตกปลาในพื้นที่ที่ เขาหลักพังงานะครับหาอะไรอุปกรณ์เรือก็ค่อนข้างลำบากนะครับ ในเรือเดี๋ยวผมจะสลับกล้องให้ดูนะครับ ครับผม ก็ เครื่องไม้เครื่องมือนะครับเวลาเราทำงาน เราก็ลงจากเรือมาก็บางทีมัน เปียกก็ต้องเอามาตากแห้งนะครับเอาโซน WD-40 นั่นนะครับ พ่นหน่อยนี่ครับก็บอกว่าพักคัน ในเรือเนี่ยที่ออกไปตกปลาวันก่อนไปกัน4คนก็มีกระบอกพักคันแค่3คันแล้วก็มีที่ท้ายเรืออีก2คันแค่นั้นเอง นะครับ ผมเอาเก้าอี้ออกแล้วก็ใส่เอากระติกน้ำแข็งวางเป็นที่นั่งขับก็ค่อนข้างสะดวกสบายดีครับใส่ปลาได้ด้วยนั่งขับได้ด้วยนะครับ ส่วนกระติกน้ำแข็งสำหรับน้ำดื่มก็ใช้ใบเล็กอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็มี กระป๋องนะครับกระป๋องสีใส่สายสมอห้องหัวเรือก็เก็บพวกเสื้อชูชีพอะไรพวกนี้ครับ วันนี้ล้างเรือ เวลาล้างเรือแล้วก็เก็บล้างทำความสะอาดอย่าลืมล้อนะครับเพลาฉีดน้ำล้างด้วยนะครับเทเลอร์ฉีดน้ำล้างด้วย ที่ล้อเทเลอร์ก็สำคัญนะครับเนี่ยผมเอา น้ำมัน ทาไว้ครับกันสนิมครับ ถ้าเกิดเป็นล้อแบบกระทะล้อเหล็กนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะครับผมเอาน้ำมันทาไว้ครับเห็นเยิ้มๆเยิ้มๆเนี่ยแฉะๆเนี่ยช้ำๆเนี่ยที่ดุมที่แหนบผมทาหมดเลยนะครับ เพื่อที่จะให้มันอยู่นานนะครับ ผมเคยใช้แหนบเนี่ยทาน้ำมันแบบเนี้ยใช้งานอยู่3ปีไม่เคยต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเรามาตามชมกันว่า จะต้องทำกันอย่างไรนะครับ เข้ามาด้านในครับ ครับสวัสดีครับก็ตอนนี้ เราก็ หาเลือกวัตถุดิบที่จะมาใช้ทำกระบอกพักคันเบ็ดนะครับ ก็ ไปเลือกท่อ PVC มา ขนาดนิ้วครึ่ง นะครับขนาดนิ้วครึ่ง ตัวเลขอาจจะกลับกันในจอหน่อยนะครับ เราก็ซื้อท่อขนาดนิ้วครึ่งมาซึ่งกำลังใช้งานได้ดีเลยนะครับ ก็ ขนาดที่ผม เลือกตัดเอาตามความยาวตามพอใจเลยนะครับ ผมใช้ที่10นิ้วความยาว10นิ้วนะครับ แต่เป็นท่อนละ10นิ้วนะครับ นี่ครับ ได้ความยาวที่10นิ้วที่เราต้องการแล้วนะครับ ถ้ามีเลื่อยก็ใช้เลื่อยตัดก็ได้ครับเพราะว่าท่อ PVC ตัดง่ายถ้ามีแท่นตัดก็ตัดเลยง่ายดีครับ ก็หลังจากที่เราตัดท่อ PVC เสร็จแล้วก็เส้นหนึ่งเนี่ยจะได้ประมาณสัก 15-16 ท่อนถ้าจะนับไม่ผิด 15 นะ 3 4 5 3 4 5 3 14 15 ท่อนพอดีเลยนะครับ4 เมตรได้15 ท่อนตัดท่อนละ10 นิ้วก็พอดีเลยนะครับ แล้วก็ พอเราได้ท่อ PVC ที่เราต้องการมาแล้วเราก็กระดาษทรายมาลบคมลบมุมมันที่คมๆที่เราตัดขัดเสี้ยนออกที่มันเป็นขี้มัน แล้วก็ ลบคมเพื่อที่จะเวลาเรา บานแล้วก็ ไม่ให้มัน ทำร้ายด้ามคันเบ็ดเรา จริงๆแล้วตัว PVC มันก็ กัดไม่เข้าอยู่แล้วนะครับทั้งสองด้านทำเหมือนกันทั้งสองด้านนะครับใช้กระดาษทรายหยาบๆหน่อยแล้ว เบอร์80เบอร์100ก็ได้ครับที่มีอยู่ลบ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  ลบหน่อยหนึ่งนะครับ พอลบทรายเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ท่อ PVC ตามที่ต้องการ นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เตาแก๊สที่เรา ใช้ กินกาแฟต้มกาแฟกินนะครับนี่แจ๋วเลย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า ใช้ทำอะไร นะครับเดี๋ยวผมปั๊มให้นะ โอ้ร้อน ครับ เราจะบานปากมัน บานปากท่อนี่มัน นะครับ จากท่อปากตรงๆแบบนี้บานให้ปากมัน อย่างนี้ครับเพื่อที่จะให้ไม่กัด ด้ามคันเบ็ดเวลาสอดเข้าไป นะครับ เราก็ลนระวังอย่าให้ไหม้นะครับต้องถ้าไหม้ก็นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรลนห่างๆหน่อย ครับลนห่างๆหน่อยไหม้นิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ดาษทรายขัดเอาครับ ขัดพวกนั่นเอาเพราะว่าเราจะคุมความร้อนได้ยาก บางคนก็ใช้ต้มน้ำเอาอะไรก็ได้ครับแล้วแต่สะดวกแต่ว่าถ้าเกิดใช้ความร้อนโดยตรงอย่างเงี้ยมันจะนิ่มเร็ว วิธีการจะบานปากก็คือผมก็เลือกใช้ขวดนะครับนี่ ขวด มาตั้ง เสร็จปุ๊บ วางไปนะครับกดเลยกดนิดเดียวเองเบาๆเองใช้ได้แล้วครับถ้าอยากให้เย็นตัวเร็วผมก็มีผ้าชุบน้ำลูบเลยครับ ลูบรอบๆเลย เห็นไหมครับอยู่แล้ว ถ้ายังไม่ถูกใจก็กดไว้อีกแป๊บนึง ครับเราก็เลือกว่าต้องการให้ปากมันบานมากบานน้อยแล้วแต่เราชอบใจเลยครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนนี้นะครับ ก็ทำอันต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะครบนะครับ ที่เราต้องการ นะครับ เดี๋ยวตามชมขั้นตอนต่อไปครับ หลังจากที่เราบานปากเรียบร้อยแล้วอาจจะมีรอยไหม้บ้างนะครับมีรอยไหม้บ้างแล้วก็กระดาษทราย มาขัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ1ลบคม2ลบรอยไหม้เพื่อความสวยงาม นะครับถ้าเราจะเย็นๆนิดนึงเริ่มชำนาญเนี่ยมันจะไหม้น้อยลงครับแรกๆอาจจะกะ ไม่ถูกแล้วเราก็มือลูบๆดูว่ามัน หมดคมแล้วหรือยังถ้าหมดคมแล้วก็ใช้ได้เนี่ยบางอันลนนานไปหน่อยก็ไหม้ดำอย่างนี้เลยครับแต่ไม่เป็นไรครับก็ขัด แค่ลูบๆลูบๆขัดก็หลุดแล้วครับ ลูบทั้งข้างนอกข้างในได้เลยครับจนกว่า มันจะกลับมาเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมก็ไม่น่าเกลียด ถ้า อยากจะให้สวยงามกว่านี้ก็ไปเลือกหาซื้อท่อ PVC น้ำดื่มครับที่เป็นสีขาวก็โอเคใช้ได้นะ ผมว่าก็โอเค ก็ดูสวยอีกแบบหนึ่งอันนี้ผมแถวนี้หาซื้อไม่ได้ครับผมได้สีฟ้าก็เลยต้องเอาแบบนี้ ใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวเรา เวลาเราไปตกปลาหลายคนอ่ะคันเบ็ดอย่างน้อยๆก็คนละ2คัน4คนก็ต้อง8คันแล้ว ที่พักคันมีอยู่แค่นิดเดียวมันไม่พอครับ แล้วไปปักไว้ท้ายเรือเวลาวิ่งเรือก็น้ำมันจะกระเด็นเปียกก็เลยไม่ค่อยอยากจะปักท้ายเรือกัน ครับ ก็เลยมาทำกระบอก เองดีกว่า ต้นทุนไม่แพงนะครับเส้น100กว่าบาทก็ใช้งานได้แล้ว ซื้อน็อตสแตนเลสยิงอีกหน่อยก็ผมว่าทำเองก็ไม่น่างบไม่น่าจะเกิน150 บาทจบเลย ได้เป็น10อันเลยทีนี้จะใส่กี่อันก็แล้วแต่เราครับต้นทุน100กว่าบาทเองทำเองใช้ได้เพราะด้านล่างเราไม่ร้อยน็อต แต่เราจะ ปักให้ลงที่พื้นหรือถ้าจะร้อยน็อตก็ร้อยน็อตทะลุได้ครับทำกันหลุดไปนะครับ ขัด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  ลบมุมนะครับ ลบคม ลบสีที่มันไม่ไหม้ครับ จะได้สวยงามไง ดูเรียบร้อยด้วยครับเรียบร้อยเห็นไหม ปากปลาเรียบร้อยนี่รอยไหม้นี่เช็ดก็ออกครับ เช็ดไม่ออกก็ขัดหน่อยได้ครับ ขัดหน่อยก็ออกหมดแล้วจะได้เลยสวยเลย นะครับแจ๋วเลยไหมครับทีนี้เวลาใส่กระบอกคันเบ็ดก็ไม่กัดด้ามคันเบ็ดเราแล้ว เดี๋ยวชามตรงขั้นตอนต่อไปครับ สวัสดีครับก็ช่วงต่อไปหลังจากที่เราขัดปากกระบอกจนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาเจาะรูเพื่อที่จะยึดน็อตกันนะครับ วิธีการของผมก็คือจะ mark ตำแหน่งรูแต่ละอันให้เท่ากันเนี่ยไม่อยากจะต้องมานั่ง mark ทุกอันนะครับผมก็เลย เอาแท่น ที่โต๊ะที่วางนะครับ นี่ ให้ดูนะครับ โต๊ะที่วาง ก็คือจะกระบอกเนี่ยวางที่โต๊ะปุ๊บ เลือกตำแหน่งที่จะให้โชว์ให้สวยก็คือว่าไม่เห็นตัวหนังสือหรือไม่เห็นสีที่เปื้อนเนี่ยเอาไว้ด้านนอกโชว์ แล้วก็ mark โดยการเอาผมก็ใช้วิธีการเอากระดาษกาวไอเทปพันสายไฟเนี่ยมา mark ตรงปลายแหลมอะให้ คือเจาะไม่ต้องเป๊ะแต่ว่าใกล้เคียงกันทุกอันนะครับ เจาะที่ตรงนี้ตรงนี้สองตำแหน่งเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมก็จะเจาะให้ดูนะครับ ตั้งเป๊ะ นะครับ น่าจะพอมองเห็นนะครับ ดอกสว่านที่เราใช้เนี่ย เราก็เลือก ดอกที่เจาะแล้ว น็อตทะลุได้ นะครับเพราะเราจะไม่ยิงน็อต ที่กระบอกนี่เราจะร้อยทะลุไปนะครับ และสาเหตุที่ผมจะต้องหนีบให้ยาวสุดเลยเนื่องจากว่าเวลาเราเจาะเนี่ยเราต้องการเจาะให้ทะลุทั้งสองฝั่งทีเดียวเลย นะครับเจาะทะลุทั้งสองฝั่งทีเดียวเลยนะครับเราก็เลือกตำแหน่งที่วางนะครับ ตำแหน่ง mark ที่เราดูไว้อยู่นะครับ เจาะ ให้ได้ตรงกลาง ปุ๊บ ยิงจับดอกจับสว่านให้ขนานนะครับแล้วก็ยิงทะลุข้ามฟากไปเลยครับพอทะลุข้ามฟากเสร็จก็ถอนออก ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับตำแหน่งเดิมตำแหน่งที่เรา mark ไว้ แล้วก็ยิงทะลุไปเลย แล้วก็ถอยออก นี่ครับเราก็จะได้2รู นะครับเราจะใช้ฝั่งนี้แต่ว่าสาเหตุที่ต้องเจาะทะลุเลยเนื่องจากว่าจะได้อยู่ center เดียวกัน เราจะใช้จริงๆคือใช้ด้านใน นะครับ น็อตจะต้องร้อยทะลุได้เห็นไหมครับเห็นไหมครับ น็อตจะต้องร้อยทะลุได้เพื่อที่จะเวลาเราไปยึดกับผนัง นะครับ มันก็จะอยู่ลักษณะนี้ ยิงปุ๊บทะลุติดเข้าไปได้เลยกับผนังเรือนะครับ ส่วนฝั่งนี้เนี่ย ที่ผมยังเจาะทะลุไม่ได้เดี๋ยวเราจะมาบานหัวฝั่งนี้ให้มันใหญ่นะครับ ซึ่งพอดีดอกที่มีเนี่ยมันใหญ่ไม่พอนะครับ เดี๋ยวเราจะบานให้มันใหญ่แบบนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนเป็นตัวอย่าง ครับ เลือกข้างว่าจะเอาข้างไหนโชว์ไว้ข้างนอกเราก็จะเจาะรูใหญ่เลย นี่ครับ เจาะรูใหญ่เลยเสร็จแล้วก็เพื่อที่จะให้น็อตเนี่ยมันร้อยทะลุไปได้เวลาเราตอนเราเจาะไงแต่บังเอิญนี่มันดอกผมมันเล็กไปนิดนึงจะได้เดี๋ยวผมคว้านให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปทำงานจริงให้ดูว่า เราจะทำงานลักษณะไหน ถ้าไม่มีดอกสว่านก็คว้านแบบผมอย่างนี้ก็ได้ นะครับคว้านเอา แค่นี้ก็น่าจะร้อยเกือบได้ละอีกนิดนึง เพราะว่าท่อ PVC มันบานไม่ยากครับ พอได้ นะครับ อย่างนี้ต้องอีกนิดนึง นี่นะครับสำหรับท่านที่ไม่มีอาจจะใช้ดอกสว่านดอกเดิมนะครับ ยิงแล้วให้น็อตหัวทะลุได้ครับ เพื่อที่จะใส่น็อตเข้าไปข้างใน นะครับ เดี๋ยวตามชมตอนต่อไปก็ได้ครับแป๊บนึงครับ ครับก็ มาถึงขั้นตอนการบานหัวเจาะรูอีกฝั่งหนึ่งให้หัวน็อตเข้าไปได้นะครับเวลาเรายิงร้อยน็อตทะลุ เราก็จะใช้วิธีการบานปากข้างนี้เราก็เลือกอย่าลืมนะครับอย่าไปเจาะผิดด้านเดี๋ยวก็เจอตำแหน่งที่เรา ไม่ต้องการให้ต้องการโชว์ความสวยงามไปอยู่ด้านในมันก็จะไม่สวยนะครับแล้วก็ เจาะรู ข้างนี้ให้มันใหญ่หน่อยเพื่อที่จะ เวลายิงดอกยิงน็อตมันจะได้ทะลุเข้าไปได้ใหญ่หน่อยไม่เป็นไรครับใช้ได้ใช้งานได้นะครับขนาดนี้ นะครับอย่าเอาด้านนี้ขึ้นมานะครับอย่าไปเจาะฝั่งที่มีตัวหนังสือมันจะไม่สวยด้านที่ไม่มีตัวหนังสือ เจาะ ก็จะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอามือลูบๆมันก็หลุดแล้วครับแค่นี้ นะครับด้านไหนสวยนะครับด้านไหนสวยเราก็เลือกเอาด้านนี้มีเปื้อนสีเราด้านต้องการโชว์ด้านนี้เราก็เอาด้านนี้เจาะด้านนี้ ไปด้านนอก ทำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็หมดแป๊บเดียวอันนี้นะครับเนี่ยอย่าเอาด้านนี้ขึ้นนะครับเราเจาะด้านนี้เพราะด้านนี้เราจะไว้ข้างนอกนะครับ เป็นด้านโชว์ ครับ ครับสวัสดีครับก็ตอนนี้มาถึงขั้นตอนการ ติดตั้งจริงๆแล้วนะครับ แล้วก็เอากระบอกมาวัด ดูในระดับ ที่เราต้องการ ผมก็จะติดเทปไว้เป็นเส้นระดับว่าผมต้องการระดับนี้ เดี๋ยวเราก็จะยิงแนบเลย ปากอย่างนี้ครับ จัดระดับวางให้ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูเราลองเทสก่อนว่า หัวยิงของเราเนี่ย เข้าไปแล้ว ทะลุไหม นี่นะครับสอดเข้าไปให้ทะลุยิงสุดไหม ถ้าสุดได้พอดีก็โอเคนะครับ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็เช็คเลยเช็คระดับ ยิงข้างบนไว้ก่อนเป็นหลักไว้ก่อนนะครับ ถ้าไฟเบอร์หนามากเราก็ต้องเจาะดอกนำนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไฟเบอร์ไม่หนามากจนเกินไปนัก เราเจาะได้แล้วก็ยิงได้เลย เนี่ยอย่างเงี้ยครับ นี่เรายิงได้เลย ปุ๊บเดี๋ยวเราค่อยมาจัดข้างล่างที่หลังเรายิงข้างบนล็อกไว้ก่อนนะครับ อันแรกผ่านไปแล้วต่อไปแล้วก็อันที่สอง นะครับ ยิงระดับไว้เลย อันที่สองนี่เราผมก็จะยิงด้านนอกขอบด้านนอกก่อน เนื่องจากว่า เราจะได้เช็คระยะได้ว่า แต่ละอันเนี่ย วางขอบปากให้เสมอเห็นไหมครับ อันนี้เราก็ วางชิดนอกเลย ชิดขอบมุมแล้วก็ยิงเลย แนบนะครับ ได้ละ จะใส่ได้สักอันหนึ่งหรือสองอันครับเดี๋ยวต้องลองดูนะครับ ลองดูว่าจะวางได้อีกสักหนึ่งอันหรือสองอันถ้าสองอันจะชิดไปไหม เราก็มากะระยะดู นะครับ รูเก่านี่เดี๋ยวเราก็ค่อยอุดไว้นะครับ ถ้าได้สองอันก็สักสี่อันก็สวยนะเนี่ย แต่ว่าวางแล้วเสียบแล้วลอกติดไหมนะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเราใส่ลอกแล้วจะติดหรือเปล่านะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ มาละแล้วก็ เอาคันเบ็ดมาลองทาบดูเลย เห็นไหมครับ ถ้าวางคันเบ็ดไปปุ๊บ อยู่ด้านนี้ถ้าเกิดวาง4อันจะติดไหมน่าจะติดกันเนาะ ติดแน่เลยครับถ้าวางอย่างนี้โอเคถ้าอย่างนั้นเราใส่3อันพอ นะครับใส่3อันพอ จริงไหมครับ ถ้า4อันในระยะขนาดนี้4อันมันจะ ติดจนเกินไปเราก็ กะระยะเลย ถ้าละเอียดหน่อยเราก็ต้องวัดระยะแต่ละอันให้เท่ากันแต่อันนี้ผมมองดูแล้วในสายตาผมว่าผ่านก็ยิงเลย ถ้าแน่ปุ๊บเราก็จัดเลยจัดระดับให้ได้ให้ในแนวดิ่งนะครับ ในแนวดิ่ง ถ้าเคสอย่างเงี้ยถ้าเกิดรอกมันจะมากระแทกสันข้างนะครับ เราก็หาโฟมติดด้านบนรอง กันกระแทกมันก็ลอกได้ไม่เป็นรอย นะครับ หรือเราจะติดสูงอีกหน่อยแล้วก็บากท่อช่วยก็ได้อันนี้แล้วแต่คนถนัดเลยอันนี้ผมว่าขนาดนี้ผมกำลังดีแล้วเดี๋ยวด้านบนนี่เดี๋ยวผมเอาโฟมรองได้ ถ้าเป็นคันเป็นรอก spinning มันก็จะออกมาอยู่ท่านี้มันก็โอเค อยู่ที่เราวางนะครับ ครับด้านท้ายเรือเนี่ยเราก็ มาดูว่าตรงไหนที่จะเหมาะนะครับเดี๋ยวผมตึงนิดนึงจะได้มีที่ทำงานหน่อย เลื่อนผัง ทีนี้เราก็มาดูว่า วางแล้วจะเหมาะไหมติดหลังคาไหมนะครับ วางแล้วพอดีไหม อยู่ในแนวนี้พอดีนะครับ ถ้าอยู่ในแนวนี้พอดีก็ผมว่าก็น่าจะพอได้ นะครับ เราก็เซตตำแหน่งเลย นะครับ เซตตำแหน่งเลยแล้วก็เซตไว้แล้วเราก็ ยิงน็อต ยิงตัวบนล็อกไปเลยนะครับแล้วก็ปรับได้ ให้มันตั้งอยู่ในแนว ฉากอย่าให้เอียง แต่ก็เทสดูก่อน วางได้เลยเห็นไหมครับ ไม่ติดหลังคาด้านบน นะครับด้านบนก็ไม่ติดหลังคา ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ลองดูว่าออกไหม นะครับตรงนี้ ใช้ได้แล้วเราก็ ล็อก ส่วน มันจะติดขาไหมเวลานั่งข้างหลังนะครับ แม่สงสัยอันนี้จะได้แค่อันเดียว นะครับน่าจะได้แค่อันเดียวถ้าใส่อีกอันผมกลัวว่าเดี๋ยวมันจะเกะกะขาละ เอาอันเดียวพอถ้างั้นฝั่งนี้ก็อันหนึ่งนะครับ ยิงน็อตให้เสร็จก็จบกันครับใส่แค่อันเดียวพอ ใส่เยอะก็เกะกะนะครับ ต้องดูด้วยว่าพอใส่ไปแล้วเนี่ยมัน ใช้งานแล้วมันเกะกะเราไหม วิธียิงด้านล่างก็ ยิง ล็อก โอเค ใช้ได้ครับ แค่นี้ก็เสร็จนะครับ อีกหนึ่งอัน เรียบร้อยเรียบร้อยเดี๋ยวเราดูฝั่งตรงข้ามกันหน่อย ครับแล้วก็ทำ ที่พักคันสำเร็จเรียบร้อย นะครับด้านหลังนี่ด้านท้ายนี่2 คันฝั่งนี้คันหนึ่งฝั่งนู้นคันหนึ่งนะครับ สีฟ้าเห็นไหมครับ ก็ด้านท้ายนี่ เราก็จะมี ไว้ตรงนี้หนึ่งอันมันมีที่ว่างอยู่ก็เลยใส่เข้าไปเลยนะครับ ปักได้เห็นไหมครับ ปักได้ข้างละคันนะครับก็เพิ่มทีนี้ก็เราก็สามารถที่จะ มีกระบอกปักคัน พักคันนะครับเวลาเราเดินทางไปได้ นะครับ ฝั่งโน้น3 คันนะครับ ฝั่งนี้3 คันก็6 7 8 9 10 11 12 คันนะครับ ก็วันนี้ ก็เรียบร้อยครับ ไม่มีอะไรมาก ง่ายๆสำหรับ การ ทำที่พักคัน เวลาเราออกไปตกปลา ในราคาประหยัดนะครับ ถ้าชอบใจก็กดไลค์กดติดตามนะครับ ฝากด้วยครับขอบคุณมากครับ